อืม ถ้าไม่คิดไม่เลยนะตั้งแต่เข้ามา โลกนี้ ตั้งกล่องอะไรอะ เปิดหน่อยสิ อืม โอ้ไดมอนด์นี่นะ ว้าว เย่ฉันรู้แล้ว ว้าว โยนโยนโยน แล้ว ผมนั่งคนขุดแบบการนั่นแหละ เย่ จบเลย เย้ คือผมจะแจกปุ่มพวกนี้นะครับ ปุ่ม Q ก็คือ T กดแท็บ ตรงเนี้ยกด กดแท็บก็ เอฟ หนึ่ง ทำให้ปุ่มเปลี่ยนไป แล้วก็ E เป็นการเปิด inventory ขึ้นมา ส่วน L ก็จะเป็นการ เช่น เอฟ สอง ก็จะเป็นการถ่ายรูป นี่ ก็จะขึ้นมาข้างล่างเนี่ย เนี่ย อี เอ็น จี อะไรสักอย่างเออ ในกล่องนี้ผมก็ทำการดูนะครับ มันก็สามารถโยนไปได้ คนอื่นนะทุกคน ไม่ต้องกดเลยเลยตัว Q ตัว Q นี่ ก็จะทำการโยนออกมาให้เลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะปุ่ม Q แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ผมจะทำทำไมทั้งนั้นผมไม่ได้ต้องการที่จะทำคลิป โอ้ย frame rate มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน คน frame rate กากอะทุกคน เดี๋ยวขอดู frame rate แบบ เอฟ สาม แป๊บนึงกด เอฟ สาม โอ้โห frame rate สิบห้า สิบสาม ยี่สิบสาม รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพราะผมไม่ได้ไปเลยกว่า น่าจะไม่ใช่ เป็นที่สัตว์ ถ้าผมปรับเป็นที่อาจจะ ช่วยนะทุกคนนะ ไม่มาก ก็ยังดีกว่าไม่ได้ช่วย มา สองจะเป็นปุ่มประมาณนี้งั้นเดี๋ยวไปทำการ สอนลงกันเลยดีกว่า เย้ อันดับแรกเราต้องมีตัว PokeJava นี้นะทุกคนนะเป็นโปรแกรมที่เหมือนกับเป็นจะคอมมันเหมือนคอมไมครับคอมในมือถือเออทุกคนก็ต้อง มีแอปนี้นะโหลดจาก Play Store ได้เลยผมได้ทำการทำแจกนะ อันดับแรก มีแอป นี่อันนี้แอปเขียวๆนี้เดี๋ยวผมจะทำการนี่นี่นี่อันนี้ที่ผมขยับ นี่นะ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์เอ่อไอ้ปุ่มนั้นไว้ ให้โหลดเป็นลิงก์มีเดียแต่เป็นลิงก์อันนี้เป็นอันนี้ นี่อันนี้ Add-on Button Vita ครับ นี่พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะ ขึ้นมา กดไปที่อีกไฟเอ้ย นี่นะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไป แป๊บเดียวนะแม่นะรอแป๊บหนึ่ง ดาวน์โหลด เลื่อนหาไฟล์อันนี้ มันจะเป็นไฟล์ เนี่ยทุกคนไฟล์นี้นะนี่และเรากดไปที่ไฟล์ กดค้างใหม่แล้วก็กด copy กดออกมา และให้เรานั้นทำการเข้าไปที่ไฟล์เกมนะครับทุกคน และให้เราเข้าโปรแกรม pojavlauncher แล้วก็กดอันนี้ Custom Map แล้วก็กดวางไปเลยจบแล้วครับทุกคนง่ายๆแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ หน้าครับ บายทุกคน วันนี้เป็นคลิปสั้นๆเพราะมันทำง่ายมากบาย